ทำถูกต้องเป็นเมอแรงก์รสหัวปลีนะคะ ที่แบบทำถูกต้องทำถูกใจทำถึงนะคะแต่เมื่อวานไปเดินงาน บี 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 และไปเจอเมอแรงก์รสหัวปลีนะคะ ของแบรนด์ KinsNature นะคะ บอกเลยว่าสิ่งนี้นะคะ ถูกใจคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่ให้นมบุตรมากแม่ขนมอะไรกินดีมีประโยชน์บำรุงนมแม่ได้ด้วยคือเลิศอะที่คุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่ให้นมบุตรก็อยากที่จะกินขนมนะคะ ที่อร่อยมีประโยชน์แล้วก็บำรุงนมแม่ได้ด้วยแล้วก็ KinsNature นะคะเนาะคือแบบว่าตีโจทย์แม่แตกอะ อืม จะต้องบอกเลยว่า อร่อยฉ่ำละลายในปากที่ถูกต้องมากแม่คือแบบมีรสชาติของหัวปลีนะคะ ที่แท้ true อะ โอ้โหบอกเลยว่าแม่ท้องและแม่ให้นมนะคะ ต้อง love นะคะเนาะเมอแรงก์นะคะรสหัวปลีนะคะ ของแบรนด์ KinsNature ค่ะแม่แบบเมอแรงก์รสหัวปลีนะคะ ของแบรนด์ KinsNature นะคะ คือวางขายค่ะ คือขายหมดไวมากแม่ นี่คือได้เป็นซอง tester มานะคุณแม่ขานะคะ คือมันอร่อยฉ่ำละลายในปากที่แท้ true นะคะ ดังนั้นคือคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่ให้นมลูกนะคะ ต้องรอ F นะคะเนาะเมอแรงก์รสหัวปลีนะคะ จากแบรนด์ KinsNature นะคะเนาะรอ F ได้เลยนะคะ ที่บ้านของ KinsNature ค่ะแม่ โอ้โหจะต้องบอกเลยว่า อืม เป็นขนมที่แม่ตั้งครรภ์แล้วก็คุณแม่ให้นมลูกกินแล้วไม่รู้สึกผิดนะคะ คุณแม่ขารอ F รอ F นะ ตัวนะเป็นคนที่ชอบกินเมอแรงก์อยู่แล้วนะคะ ขนมเด็กเมอแรงก์ของ KinsNature นะคะ ก็คือว่า love ทุกรสชาตินะคะ พอมีเมอแรงก์นะคะรสหัวปลีนะคะ บอกเลยว่าชอบใจสุดนะคะทำถูกต้องเป็นเมอแรงก์รสหัวปลีนะคะ ที่แบบทำถูกต้องทำถูกใจทำถึงนะคะ รอ F เลยค่ะที่ KinsNature ค่ะแม่